โมเข้าใจว่าเขาเสียใจว่าทำไมทุกคนถึงมองเขาแบบนั้น ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขาหรือเปล่า แต่เชื่อโมเถอะค่ะเขาทำหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ดีที่สุดมากๆด้วย
ก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นน่าสนใจสำหรับชาวเน็ตทันทีหลังจากที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องคดีการเสียชีวิตของดาราดังอย่างแตงโมนิดาพร้อมกับประกาศหาตัวแฟนหนุ่มเบิร์ดเทคนิค โดยบอกว่า 3 ปีที่แล้วเบิร์ดเป็นลูกผู้ชายพอหรือเปล่า เป็นแฟนแตงโมแต่ไม่เคยช่วยแตงโมเลย ทั้งที่ตัวเองได้อยู่กับเธอก่อนถึงวันเกิดเหตุด้วยซ้ำหลังจากที่กลายเป็นประเด็นดังกล่าวทางด้านหนุ่มเบิร์ดเทคนิคก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน IG Story พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า คือทาง DSI ยังไม่ได้เรียกผมเข้าไปคุย ยังไม่ได้มีจดหมายส่งมา แล้วเห็นข่าวว่าผมไม่ได้ให้ความร่วมมือกับทาง DSI ผมก็เลยขอออกมาแจ้งว่าผมยินดีอย่างมาก ยินดีให้ความร่วมมือกับทาง DSI และผมก็ได้โทรไปแจ้งทาง DSI แล้วเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากๆครับ ซึ่งทางด้านแฟนหนุ่มแตงโมอย่างเบิร์ดเทคนิคก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใด ก็รีบออกมาเคลื่อนไหวโดยที่พยายามติดต่อหาทาง DSI เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในคดีความของแฟนสาวของตนเอง ให้มีความคืบหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ แต่งานล่าสุดทางด้านเพื่อนสาวคนสนิทแตงโมนิดาอย่างโมอมีนา ก็ได้ออกมาตอบคำถามพร้อมกับหลั่งน้ำตากลางวงสื่อ พร้อมกับขอพูดแทนเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม ที่เจอดราม่าหลังจากที่เงียบหายไปเลยในเวลา 3 ปี โดยที่เจ้าตัวก็ได้บอกว่า ถ้าจะให้หนูพูดแทนความรู้สึกที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรก เวลาที่พี่เบิร์ดโดนเรียกจากเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด หนูก็เป็นคนพาไปทุกครั้งเขาให้ความร่วมมือเสมอ แต่ที่ผ่านมาไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เรียกไป อะไรที่คนไม่เห็นหนูเห็นเสมอ ยังไงก็ไปฟังโมอมีนาพูดต่อกันได้เลยค่ะ
ถ้าจะให้หนูพูด แทนความรู้สึกนะคะ หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรก เวลาพี่เบิร์ดโดนเรียก จาก เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดอะไรเงี้ยสภ.นนทบุรีหนูก็เป็นคนพาไป คือทุกครั้งเขาจะให้ความร่วมมือเสมอ แต่ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานไหนเรียกทางพี่เบิร์ดไป เพราะฉะนั้น อะไรต่างๆที่บุคคลอื่นไม่เห็นว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาไปที่โบสถ์บ่อยมากนะคะ หนูเชื่อว่าตั้งแต่พี่ยังอยู่จนพี่ไม่อยู่เนี่ย พี่เบิร์ดก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้อยู่ ซึ่ง หนูเข้าใจว่าคนอื่นน่ะ อาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้ อาจจะเสพแบบอื่นมาแล้วเข้าใจเขาผิด แต่หนูอยากให้เข้าใจพี่เบิร์ดจริงๆว่าเขาเต็มที่แล้ว โมเข้าใจว่าเขาเสียใจว่าทำไมทุกคนถึงมองเขาแบบนั้น ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขาหรือเปล่า แต่เชื่อโมเถอะค่ะเขาทำหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ดีที่สุดมากๆด้วย โม จริงๆพี่เบิร์ดเขาก็มีเหตุผลที่เขาไม่ออกมาพูดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่จบเดี๋ยวมันจะบานปลาย มันจะแบบ ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปใหญ่หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งเขา ไม่รู้จะพูดยังไง เราเข้าใจเขาเพราะเขาคงไม่ใช่คนในสื่อ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอธิบายยังไง หนูว่าเข้าใจว่าเขาก็คง กดดันแล้วก็ คงแบบเสียใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมองพี่เบิร์ดอีกมุมหนึ่งว่าแบบ เขาทำเต็มที่แล้วจริงๆ หนูการันตีได้
ซึ่งสรุปแล้วว่าการที่แฟนหนุ่มของแตงโมนิดาอย่างเบิร์ดเทคนิคไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไร เพราะว่ากลัวเรื่องจะบานปลายนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่เรียกเข้าไปสอบปากคำแต่อย่างใด แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวยังคอยไปหาแฟนสาวที่โบสถ์อยู่บ่อยๆ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงให้คนอื่นรับรู้เพียงเท่านั้นเองค่ะ